สวัสดีตอนบ่ายค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับกิจกรรมการป้องกันการทุจริต วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการแต่งกายกันนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้เรื่องการแต่งกาย เราไปชมคลิปนิทานกันก่อนนะคะ
นิทานเด็กดี พี่ปอกับน้องป่าน ตอน เราแต่งตัวเองได้ เช้าวันหนึ่ง อากาศแจ่มใส แสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามาในห้องนอน พี่ปอตื่นขึ้นมาก่อน ขณะที่น้องป่านยังหลับอยู่ พี่ปอจึงหันมาปลุกน้องสาว
ตื่นได้แล้วน้องป่าน
น้องป่านลืมตาขึ้นมาอย่างงัวเงีย ก่อนที่จะถามว่า
เช้าแล้วหรือคะพี่ปอ
เมื่อสองพี่น้องแปรงฟัน ล้างหน้า และอาบน้ำเสร็จแล้ว พี่ชายก็หันมาชวนน้องสาวว่า
วันนี้เรามาลองแต่งตัวกันเองดีไหม
ดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ต้องดีใจแน่ๆ ที่เราแต่งตัวเองได้
น้องป่านเห็นด้วย แต่ทั้งปอและป่านไม่เคยแต่งตัวกันเองมาก่อน เรื่องจึงไม่ง่ายอย่างที่คิด
แล้วเราจะใส่ชุดไหนกันดีล่ะคะพี่ปอ
น้องป่านสงสัย
เราต้องรู้จักหัดเลือกเสื้อผ้าเอง
พี่ปอบอก
วันนี้อากาศดี เราเลือกเสื้อผ้าที่ใส่สบายๆแล้วกัน
พี่ปอเสนอ
ดีค่ะ พอน้องป่านอยากใส่กระโปรงอยู่พอดี
น้องป่านเห็นด้วย
เอ แล้วเราจะเริ่มใส่อะไรก่อนดี ชุดชั้นในหรือถุงเท้านะ
พี่ปอเอ่ยอย่างไม่แน่ใจก่อนลงมือแต่งตัวด้วยการหยิบถุงเท้ามาสวมเป็นลำดับแรก ทำให้น้องป่านหัวเราะขำ
เราต้องใส่กางเกงในก่อนไม่ใช่เหรอคะ
น้องป่านพูดแนะ
จริงด้วยสิ มา พี่จะช่วยใส่ให้
พี่ปอเอื้อเฟื้อ
จากนั้นพี่ว่าเราต้องใส่เสื้อ อ้อ เวลาสวมเสื้อก็ต้องระวังอย่าใส่ผิดด้าน เอาด้านหน้ามาเป็นด้านหลังนะ
พี่ปอสอน พลางหยิบเสื้อมาสวม น้องป่านจึงหยิบเสื้อมาสวมเองบ้าง
เอ พี่ว่าดูแปลกๆนะน้องป่าน ใส่เสื้อกลับด้านหรือเปล่า นี่ไง เอาด้านในมาเป็นด้านนอกนี่จ๊ะ
พี่ปอเอ่ยทัก
จริงๆด้วยค่ะ น้องป่านใส่เสื้อกลับด้าน มีตะเข็บ รอยเย็บอยู่ด้านนอกด้วย <laughs>
น้องป่านขำตัวเอง จากนั้นพี่ปอก็หยิบกางเกงขึ้นมาสวม แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเด็กๆที่จะใส่กางเกงด้วยตัวเอง
พี่ปอคะ พี่ปอกำลังเอาขาทั้งสองข้าง ใส่ลงไปในขากางเกงข้างเดียวกันนะคะ
น้องป่านทัก พร้อมกับหัวเราะด้วยความขบขันในท่าทางของพี่ชาย ในที่สุดพี่ปอก็ใส่กางเกงได้อย่างถูกต้องเรียบร้อย ส่วนน้องป่านก็นุ่งกระโปรงได้สำเร็จเช่นกัน
การแต่งตัวไม่ใช่เรื่องยากเลย ถ้าเรารู้จักฝึกหัดนะคะพี่ปอ
น้องป่านออกความเห็น
ใช่จ้า ดูสิ เราสองคนแต่งตัวกันเองก็ได้
พี่ปอเอ่ยอย่างภูมิใจพลางหันมามองตัวเองและน้องสาว
แต่น้องป่านว่ามีอะไรแปลกๆนะคะ
น้องป่านมองดูที่พี่ชาย ก่อนเอ่ยทัก พี่ปอหันมามองดูบ้าง แล้วต่างก็หัวเราะออกมาพร้อมกัน เพราะทั้งสองคนใส่เสื้อสลับกันนั่นเอง
นั่นน้องป่านใส่เสื้อของพี่ปอนี่จ๊ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าพี่ปอหัวเราะขำ
พี่ปอก็ใส่เสื้อของน้องป่านเหมือนกันนะคะ
น้องป่านก็อดขำพี่ชายไม่ได้เช่นกัน ปอและป่านจึงต้องถอดเสื้อออกมาเปลี่ยนกันใหม่อีกครั้ง คราวนี้ทั้งคู่แต่งตัวได้เร็วขึ้น และสวมเสื้อผ้าของตัวเองได้อย่างถูกต้อง ก่อนที่ทั้งคู่จะหยิบถุงเท้าขึ้นมาสวม จากนั้นสองพี่น้องจึงหันไปหยิบรองเท้ามาสวม แต่ทั้งสองก็ต้องพบกับปัญหา เพราะพวกเขาไม่เคยผูกเชือกรองเท้ามาก่อนเลย
การผูกเชือกรองเท้าเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับเด็กๆอย่างเรานะคะพี่ปอ
น้องป่านบ่นขณะพยายามร้อยเชือกผูกรองเท้า จังหวะนั้นเองคุณแม่เดินเข้ามาเห็นพอดี จึงตรงเข้ามาสอนลูกๆทั้งสองผูกเชือกรองเท้าจนเสร็จเรียบร้อย นี่ลูกๆ แต่งตัวกันเองเหรอจ๊ะ เก่งจังเลย คุณแม่กล่าวชมทำให้พี่ปอกับน้องป่านภูมิใจ
พวกเราขออนุญาตออกไปเล่นข้างนอกบ้านนะคะคุณแม่
น้องป่านเอ่ยขอ ได้สิจ๊ะคนเก่งของแม่ แล้วอย่าลืมใส่หมวกกันแดดกันด้วยนะ คุณแม่กล่าวเตือน ทั้งสองพี่น้องจึงไปหยิบหมวกของตนมาสวม ก่อนที่จะวิ่งออกไปเล่นนอกบ้านกันอย่างมีความสุข
ก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับนิทานเป็นอย่างไรบ้างคะสนุกไหมคะ ในนิทานก็ยังสอนให้เด็กๆรู้จักทำไมคะ ฝึกแต่งตัวด้วยตนเอง เด็กๆคนไหนยังแต่งตัวไม่เป็นก็สามารถฝึกแต่งตัวด้วยตัวเองได้นะคะ ในนิทานเด็กๆก็สังเกตเห็นว่าพี่ปอและน้องป่านแต่งกายด้วยตนเองเสร็จแล้วเสื้อของทั้งสองคนเป็นอย่างไรคะ ใส่สลับกันใช่ไหมคะ อ่าแล้วทั้งสองคนทำยังไงเอ่ย อ่าเปลี่ยนกันนะคะเพราะว่าเราไม่ควรเอาของคนอื่นมาเป็นของของเราใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆใส่เสื้อสลับกับเพื่อนเด็กๆก็ต้องทำไมคะ เปลี่ยนกับเพื่อนใช่ไหมคะถึงจะถูกสำหรับกิจกรรมวันนี้คุณครูต่ายก็จะให้เด็กๆฝึกแต่งกายด้วยตนเองนะคะแล้วอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอหรือภาพถ่ายมาให้ครูต่ายด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ